การอ้างเอกสารหรือพยานวัตถุประกอบการถามค้าน เทคนิคการต่อสู้คดีพื้นฐานที่ทนายความต้องรู้ ธรรมดาแล้วเนี่ยเวลาเราจะอ้างอิงพยานเอกสารหรือพยานวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัญญาคลิปวีดีโอหลักฐานการสนทนาผ่าน ไลน์ หรือ Facebook อีเมลต่างๆเราจะต้องยื่นบัญชีระบุพยานนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาแต่อย่างไรก็ตามหากฝ่ายตรงข้ามได้นำพยานเข้ามาเบิกความและเราซึ่งเป็นทนายความของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้นำพยานเอกสารพยานวัตถุรูปถ่ายต่างๆมาถามค้านพยานแล้วปรากฏว่าพยานเบิกความรับรองตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยก็จะถือว่าพยานเอกสารหรือพยานวัตถุดังกล่าวพยานฝ่ายตรงข้ามได้เบิกความรับรองแล้วจึงไม่จำเป็นต้องยื่นบัญชีระบุพยานตามตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ผมได้ยกขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งผลของการที่พยานฝ่ายตรงข้ามเบิกความรับรองพยานเอกสารหรือพยานวัตถุเนี่ยหากเป็นคดีแพ่งศาลก็สามารถรับเอกสารหรือพยานวัตถุดังกล่าวเข้าสู่สำนวนได้เลยโดยที่ฝ่ายเราไม่ต้องยื่นบัญชีระบุพยานอีกซึ่งจะมีประโยชน์ในการจู่โจมทางพยานหรือเป็นเรื่องเทคนิคที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ว่าเราจะใช้เอกสารตัวนี้ถามค้านซึ่งเทคนิคตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดเชิงลึกอีกทีหนึ่งหากว่าเป็นคดีอาญาเป็นชั้นไต่สวนมูลฟ้องหากเราใช้พยานเอกสารหรือพยานวัตถุถามค้านพยานฝ่ายโจทก์หรือพยานฝ่ายจำเลยก็ดีแล้วพยานฝ่ายนั้นเนี่ยเบิกความรับรองพยานเอกสารหรือพยานวัตถุดังกล่าวเนี่ยศาลก็สามารถรับเอกสารหรือพยานวัตถุดังกล่าวเข้าสู่สำนวนได้เลยถึงแม้จะเป็นชั้นไต่สวนมูลฟ้องในกรณีที่เราเป็นทนายความจำเลยถามค้านดังนั้นแล้วเนี่ยการถามค้านพยานฝ่ายตรงข้ามโดยการใช้พยานเอกสารหรือพยานวัตถุประกอบการถามค้านให้พยานฝ่ายตรงข้ามรับรองจึงเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากหากเรารู้จักใช้ให้ถูกวิธี ซึ่งการที่เราจะใช้ให้ถูกวิธีได้เนี่ยหลักเกณฑ์ง่ายๆมีสองข้อคืออย่างไรเป็นการที่พยานเบิกความรับรองเอกสารหรือวัตถุและอย่างไรเป็นการที่ถือว่าพยานไม่ได้รับรองสำหรับกรณีแรกนะครับการที่ถือว่าพยานรับรองพยานเอกสารหรือพยานวัตถุเนี่ยข้อแรกคือพยานเบิกความรับรองว่าพยานเอกสารหรือพยานวัตถุดังกล่าวมีอยู่จริงอย่างที่สองพยานเบิกความรับรองว่าเคยเห็นพยานเอกสารหรือพยานวัตถุดังกล่าวมาก่อนหรืออย่างที่สามเนี่ยพยานรับรองว่าตนเองได้เซ็นรายชื่อในเอกสารนั้นหรือยอมรับว่าในรูปถ่ายเนี่ยตัวเองก็ปรากฏอยู่ในรูปถ่ายด้วยหรือในคลิปวีดีโอตัวเองก็ปรากฏอยู่ในคลิปวีดีโอด้วยหรือในหลักฐานการสนทนาก็ยอมรับว่าตนเองเป็นผู้สนทนาด้วยหลักเกณฑ์อย่างเงี้ยเบื้องต้นทั้งสามข้อเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งก็แล้วแต่หากพยานเบิกความในทำนองดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าพยานเบิกความรับรองพยานเอกสารหรือพยานวัตถุดังกล่าวแล้วศาลสามารถรับเข้าสู่สำนวนได้ส่วนหลักเกณฑ์ที่ถือว่าพยานไม่ได้เบิกความรับรองพยานเอกสารหรือพยานวัตถุเนี่ยตัวอย่างเช่นพยานเบิกความว่าฉันไม่เคยเห็นเอกสารดังกล่าวมาก่อนไม่เชื่อว่าเอกสารดังกล่าวจะเป็นของจริงข้อสองเนี่ยคือเบิกความว่าไม่รับรองว่าเอกสารดังกล่าวตนเองเคยเห็นมาก่อนหลักฐานการสนทนาผ่านโปรแกรมไลน์ตัวเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนรูปถ่ายคลิปวิดีโอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแบบนี้ก็ถือว่าเขาไม่รับรองอย่างที่สามเนี่ยคือปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้ลงลายมือชื่อในเอกสารตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในรูปถ่ายคลิปวิดีโอหลักฐานการสนทนาถ้าพยานเบิกความไปในทำนองสามอย่างเนี่ยก็ถือว่าพยานไม่ได้รับรองพยานเอกสารหรือพยานวัตถุศาลก็ไม่มีสิทธิ์รับพยานเอกสารหรือพยานวัตถุเข้าสู่สำนวนถึงแม้ว่า ทนายความฝั่งตรงข้ามพยายามถามค้านโดยการใช้เอกสารวัตถุรูปถ่ายคลิปวีดีโอไม่ใช่ว่าเขาเอามาถามค้านแล้วศาลจะไปรับเข้าสำนวนได้เลยนะครับเอามาถามค้านเนี่ยพยานต้องรับรองก่อนถึงรับเข้าสำนวนได้ดังนั้นแล้วหากเราเข้าใจข้อกฎหมายเทคนิคตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างถูกต้องหากเราเป็นฝ่ายถามค้านพยานเราก็รู้หลักเกณฑ์ว่าแบบไหนที่ศาลจะต้องรับถ้าเรายื่นเอกสารหรือพยานวัตถุไปตัวอย่างเช่นยื่นไปในชั้นไต่สวนมูลฟ้องศาลบอกไม่รับเข้าสู่สำนวนคุณก็จะต้องโต้แย้งได้ว่าในเมื่อพยานเขาเบิกความรับแล้วศาลก็ต้องรับเข้าสู่สำนวนต้องสามารถยกฎีกาขึ้นอ้างอิงยกเหตุผลขึ้นชี้แจงกับท่านได้ในทำนองกลับกันหากท่านเป็นฝ่ายที่อ้างพยานแล้วฝ่ายตรงข้ามเอาพยานเอกสารพยานวัตถุหลักฐานการสนทนาผ่านแชทไลน์มาถามค้านพยานของท่านแต่พยานของท่านบอกเฮ้ยพวกนี้ผมไม่เคยเห็นเลยแล้วมันไม่เกี่ยวกับผมสมมติว่าไม่ได้เบิกความรับรองพยานเอกสารหรือพยานวัตถุดังกล่าวแล้วฝ่ายตรงข้ามพยายามจะยื่นให้ศาลพยายามจะให้ศาลรับเข้าสู่สำนวนเนี่ยคุณต้องคัดค้านทันทีถ้าเกิดคุณไม่คัดค้านบางทีศาลก็รับรับไว้มันก็ทำให้เราเสียเปรียบคุณต้องคัดค้านทันทีว่าพยานฝั่งผมไม่ได้เบิกความรับรองเอกสารเพราะฉะนั้นรับเข้าสู่สำนวนไม่ได้ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้ผมก็ทำมาบ่อยแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ประโยชน์จากการตรงนี้เยอะมากแต่ก็ยังเห็นว่าเพื่อนๆหลายคนเองยังไม่ค่อยเข้าใจหลักกฎหมายตรงนี้บางครั้งเป็นฝ่ายที่ถามค้านยื่นเอกสารเข้าไปพอศาลไม่รับก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงหรือเวลาเป็นฝ่ายที่อ้างพยานฝ่ายตรงข้ามยื่นเอกสารมั่วซั่วเลยนะยื่นเข้าส่งศาลเข้าส่งศาลอย่างเดียวเลยโดยที่พยานไม่ได้เบิกความรับรองเลยก็ไม่ได้โต้แย้งคัดค้านทำให้เราเสียสิทธิ์ดังนั้นแล้วหลักกฎหมายตรงนี้การอ้างเอกสารประกอบการถามค้านพยานเนี่ยเป็นสิ่งที่ทนายความจะต้องทำความเข้าใจให้ดีแล้วก็จะทำให้เราเกิดประโยชน์ในการทำงานในการถามค้านในการนำสืบพยานเป็นอย่างมากสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับในตอนหน้านะครับในช่วง Lawyer Tip เทคนิคทนายเนี่ยผมก็จะเอาตัวอย่างเทคนิคการทำงานที่น่าสนใจในวิชาชีพทนายความเนี่ยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกยังไงรอติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณมากครับ